ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีนะนะทุกคนครับผมที่เข้ามาติดตามช่องคนบ้านนอกพาลุยนะครับผม วันนี้ก็จะพามาใส่เบ็ดนะครับผม เอ่อให้ดูบรรยากาศครับยามเย็นครับผมวันนี้ เดี๋ยวจะมาใส่หมายคลองนะครับผม เอ่อ จะมาฟังนี้ครับนี่ เนื่องจากว่า หญ้ามันโดนน้ำท่วมหมดแล้วครับผมนะ ก็มีพวกลูกปลาเข้ามาเล่นวันนั้นก็มายิงปลาตรงนี้นะครับผมก็มีพวกปลาช่อนไล่กินลูกปลาอยู่ครับนะ ไอ้เมื่อคลิปก่อนที่เรามาใส่เบ็ดล่าสุดที่ครับผมในคลองก็ฝั่งนี้ครับผม เบ็ดทั้งหมดก็ยี่สิบหลังครับวันนี้ก็เหมือนเดิมเท่าเดิมครับผม ก็เน้นแค่นี้พอครับถ้ามีตัวยังไงก็กินครับผมนะ เดี๋ยวเรามา ลองใส่ฝั่งนี้ดูนะครับผม ติดตามกันดูครับผมว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะเดี๋ยวตอนกลางคืนก็จะมาดูด้วยนะครับผม ครับนี่ ลูกคอกครับผม ตรงนี้น้ำท่วมยากน่าจะมีตัวเข้ามาเล่นนะตอนกลางคืนก็ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ที่รู้ก็น่าจะเป็นเชอรี่ก่อนนะครับผมน่าจะใส่ตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวใส่ตรงนี้ก็จะเลาะไปฝั่งนู้นนะครับผมเดินง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมใส่เป็นหนึ่งเส้นไปเลยครับตัวนี้ก็เป็นไส้เดือนกลมนะครับผม อ่ะตัวแรกครับ หยอดเข้าไปเลยครับผมไม่เอามีดถางนะครับก็ให้ธรรมชาติไปเลยครับผม ถ้าเจอก็กินแน่นอน ขอแค่มีตัวครับ อ่ะหลังที่สองก็ปักตรงนี้เลย โอเคครับผมก็เอาไว้สูงๆหน่อยนะครับผมก็เผื่อหอยเชอรี่มันเข้ามาครับไว้ต่ำแล้วหอยเชอรี่มันเข้ามาได้ครับผม นะครับผมนี่ คอครับ ยังแดงๆอยู่เลยครับผม อือนู่นตีน้ำอยู่นู่น โอ้โหดูไส้เดือนครับผมเล็กมากครับเนี่ย คือมันยังไม่โตครับผมก็ มันยังเล็กๆอยู่เลยครับผมยังแดงๆครับ ไอ้ที่แรกว่าจะเอาตัวทากนะครับผมทากลิ้นหมานะครับก็หาไม่ได้ครับผมก็เลยขุดไส้เดือนตัวนี้มา ไม่รู้ว่าจะกินให้หรือเปล่ามันยังเล็กเกินครับ อ่ะ ท้ายนะครับผมก็ปากไว้แน่นๆเดี๋ยวหายมันคลิปก่อนครับผมต้องมาหา โอเคครับผมมันมาครับ เสร็จแล้วยี่สิบหลังของเราครับ โอ้โหครับผมตอนที่ผมมายิงนะครับตอนกลางคืนวันนั้นครับผม ก็ยังน้ำ เยอะอยู่เลยตอนนี้เขาระบายออกหมดแล้วครับผมก็จะหวานครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนกลางคืนนะครับผมว่าจะได้ตัวหรือเปล่าจะมีตัวเข้ามากินไหมครับผมกับ ไส้เดือน น้ำใหม่นะครับผม ไส้เบ็ดคลองน้ำใหม่นะครับไปครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนกลางคืนครับทุ่มหนึ่ง หนึ่งทุ่มยี่สิบแปดครับเดี๋ยวมาดูว่าจะมีตัวกินหรือเปล่าวันนี้ มามาลุ้นกันครับผม อุปกรณ์ เมื่อกี้มีคนเขามายืนตรงนี้อยู่นะส่องอะไรไม่รู้น่าจะยิงปลาครับผม หลังนี้ยังนิ่ง อันนี้ก็นิ่งครับผม นึงก็นิ่ง หลังแรกครับผม โอ้โหเหยื่อยังอยู่เลยครับ หลังที่สองยังไงหมดไหม โอ้โหไม่มีตัวมากินเลย ใช่แบบ โอ้โหตัวนี้เหยื่อหมด ไม่มีตัวกินนะตัวนี้มีคันเปียกครับผมนี่ ตัวนี้คันเปียกนะครับไม่รู้ว่า อยู่ไหม เฮ้ยอยู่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  ปลาอะไรวะเฮ้ยช่อน โอ้โห เฮ้ยตัวนู้นตัวหนึ่งคันเปียกเหมือนกัน ช่อนป๊อก ไซส์ไม่ใหญ่ครับ อ่ะแต้มแรกครับผมมาแล้ว เรียบร้อย กินปลาดุกครับผม ดูจนเกือบจะหมดอยู่แล้วครับ อ้าวครับผมใส่ไปอีก เผื่อว่าตัวอื่นจะมากินครับผม เดี๋ยวมาดูตัวนี้ดิตัวนี้มีคันเปียกครับไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่า น่าจะหลุดหรือเปล่าหลุดแล้วครับตัวนี้ ปลายคันยังเปียกอยู่เลย เหยื่อก็ยังอยู่ครับ ตัวนี้เชือก ตึงๆน่าจะไม่โดนละ ดึงเฉยๆไม่โดน เป็นพวกปลาหมอเล่นแน่เลย โห ไอช่อนป๊อกตัวเดียวครับผม อ่ะสี่ห้าหลังสุดท้ายครับ ตรงนี้น่าโดนแต่ไม่โดนครับผม ตรงนี้ว่าจะโดน แต่ไม่มีตัวเข้าเลยเหยื่อหมดอีก ลอยอยู่พังงับพังงับครับ อ้าวครับผม ตัวนี้มีแต้มครับ ปลาอะไรครับผมอุ้ยปลาช่อนครับนี่ ใส่ไม่ใหญ่ อ้าวแต้มที่สองครับ อืมเกือบหลุดไปแล้ว นี่ ยุงยุงเข้าหู เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยวไปเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้คันจมน้ำเลยครับผม มีดึงครับเมื่อกี้ นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหปลาอะไรปลาอะไรอุ้ยโอ้โหแรงดีครับผมตัวนี้ มีปลาดุก นี่ เดี๋ยวเราเอาขึ้นนะครับผม แต้มที่สามครับ อือหือ ปลาดุก โอ้โหมีตัวกินช่วงปลายๆครับผมช่วงท้ายครับ อ้าว ไม่หักเงี่ยงนะครับผม ก็จะใส่แบบนี้ไปเลยครับ เรียบร้อยนี่ โอ้โห แต้มที่สาม ตัวสุดท้ายไม่มีตัวมากินเลยครับ น่าจะเหยื่อหมดอุ้ยยังครับตัวนี้ เดี๋ยวใส่ไว้เพิ่มครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าน่าจะมีตัวมากินอาจจะนะครับ โอเคครับผม นี่ ไปมาถึงรถครับผมนะ ก็เห็นเต่าอยู่พอดีครับผมนี่ขึ้นมาจากฝั่งน่าจะมาจากคลองครับผม อย่าปล่อยไปดีกว่า อ่ะ อ่ะครับผมนี่ได้สามแต้มครับผมปลาดุกหนึ่งช่อนสองครับ เดี๋ยวรอดูรอบสองครับผมว่าจะโดนอีกหรือเปล่าถ้าไม่โดนก็ รอพรุ่งนี้เช้าเลยแล้วกันนะครับผม เราดูรอบสองนะครับผม ก็ ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่านะครับผม นี่เต่ายังอยู่เลยครับ ไปครับผม ก็จะเดินผ่านๆไปเลยนะครับผมตัวไหนที่ไม่กินก็ไม่ต้องไปลงดูนะครับผมเพื่อไม่การ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมตัวนู้นยังอยู่ครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่ครับผมนิ่งครับ อ่ะตัวนี้ไม่มีตัวกินครับผม ตัวนี้คันโกงๆครับผม อ่า เดี๋ยวดูดิว่าโดนหรือเปล่าคันโกงๆเฮ้ยเฮ้ยดึงดึงดึงมีดึงมีดึง โอ้ยดูคันครับผมยวบยวบยวบเลยครับนี่ ปลาอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผมโอ้โหโอ้โห โอ้โหช่อนช่อน ช่อนปั๊บนี่ครับผม อ้าวรอบสองก็มีตัวครับผมนะ นี่ตัวไม่ใหญ่ครับ ใช้เว้นกำลังกินเลยรุ่นนี้ ใช้สวยๆครับผมตกเบ็ดมันเลยครับตรงนี้ ตีเหยียบปลอมพวกนี้ครับผมไล่กัดดีมากตรงนี้ อ้าวนี่ครับผม โอเคครับผมก็ดูรอบสองได้มาตัวเดียวนะครับ ก็ได้มาสี่ตัวนะครับผมทั้งหมด ไซส์ไม่ใหญ่นะครับผมไซส์ต้นๆเลยครับเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี ยามเช้าครับ ได้เวลามา กู้เบ็ดแล้วครับผม ไปครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูครับผมว่าจะมีตัวโดนหรือเปล่านะครับตอนเช้าหรือว่าจะแห้วนะครับผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับผมไป เฮ้ย จมแล้วครับผมใช่หรือเปล่า ไม่รู้ หรือว่าผมมองไปแล้วอ๋อไม่ใช่นะครับผมคิดว่ามันจมนะ เอ้ยตัวแรกนะครับผมก็ไม่มีอะไรกินเลยนะครับ หรือว่ามันจมจริงๆนะครับผมนะนะ เพราะว่าผมปักไว้ตรงนี้เองนะครับผมเฮ้ยมันจมจริงด้วยครับผมไม่รู้ว่าเป็น ยังอยู่หรือเปล่าเป็นตาอะไรวะ โอ้ยมันจมครับผมนี่ ดูคันครับผมเกือบถอดแล้ว อุ้ยอยู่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 อุ้ยปลาแล้วนะ อุ้ยอุ้ย โอ้โห อุ้ยวิ่งอุ้ยปลาดุกปลาดุก โอ้โหใสสวย อุ้ยอ้วนครับผมอ้วนตับเลยนี่ อ่ะ แต้มแรกครับผมตอนเช้ามาแล้วเป็นปลาดุกครับผมใสสวยเลยครับตัวนี้ เกือบครึ่งโลนะครับผม อ่ะเดี๋ยวตอนเช้าเอาตรง เอาถุงมาใส่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่ไปตรงนี้เนี่ย โอ้โห หลุดพอดีเลย อ้าวเรียบร้อยครับผมนี่ หลุด ไปครับผมไปต่อครับ ส่วนนี้ โอ้โหยังอยู่ ตัวนี้ก็ไม่มีตัวมากินเลยครับ เหยื่อหมด ก็ใกล้จะหมดแล้วครับผมก็ยังไม่มีตัวโดนเลย แต่คันนี้เปียกครับด้านซ้ายมือนี่ เดี๋ยวมาลุ้นดูว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับผม มันลุ้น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  ว่าอยู่หรือเปล่าโอ้โหดู ดูรอยพันครับผม โอ้ยอยู่ด้วย อ้าวปลาอะไรวะ ทำไมมันอย่างนั้นโอ้ตาย น็อก ปลาดุกครับ น็อกเลย ไปพันกับต้นผักบุ้งหายใจไม่ได้น็อกเลยครับผม อ่ะแต่ยังกินได้นะครับผมน่าจะเป็นไข่เลยตัวนี้ ท้องอ้วนเลยครับ อ๋อผมจำได้ว่าตรงนี้ผมใส่จิ้งหรีด เมื่อวานจิ้งหรีดดำครับผมจับใส่ไม่รู้ว่า เฮ้ย คันนี้จมครับผม แสดงว่ามีโดนนั่นไงโอ้โห จริงด้วย คันนี้จมก็มีโดนครับผมอ่านี่ ผลงานของจิ้งหรีดดำครับเมื่อวานจับมาก็จับได้ เอามาใส่ดู ก็ได้ผลงานครับนี่ ปลาช่อน แน่นอน เอาแต้มที่สามครับ เยอะมากเมื่อวานจิ้งหรีดดำแต่เป็นตัวเล็กอ้วนๆลองเอามาใส่ดูเปลือกปลาช่อนมันกินนะครับผม ก็กินนะครับผมที่ถ้าใส่เยอะน่าจะกินดีนะ <laughs> สุดท้าย เฮ้ยสุดท้ายมีรอยโดนหรือเปล่าวะเนี่ย เนี่ยเนี่ย อาจจะหลุดหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับผมนี่มีพวก มีเกาะด้วยครับผม โอเคครับผมตอนนี้เออมาถึงบ้านนะครับ ผลงานรวมของเมื่อวานและตอนเช้าวันนี้ครับผม มีปลาดุกปลาดุกได้สองตัวกับปลาช่อนนะครับผมปลาช่อนก็น่าจะเป็นตัวไหนเนาะ ตัวนี้นะครับผมที่ล่าสุด โอ้โห อันนี้ไปไหนนะ ทั้งหมดมาเจ็ดตัวครับ อ่ะ เจ็ดตัวปลาดุกสามตัวครับผมเออ หมานอยู่ครับผมพออยู่พอกินแล้วครับแค่นี้ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ้าคนบ้านนอกพาลุยด้วยครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ